เมื่อคืนคือการไลฟ์สด แล้วก็ประกาศการเดบิวต์อย่างเป็นทางการของพวกเรา SuperThai นะครับ
และก็ประกาศสำคัญก็คือชื่อ
ชื่อแฟน
แฟนดอ
แฟนดอม
ดอม
ม
คับบี้
คับบี้
Cubbies
Cubbies
คับบี้
Cubbies C U B B I E S ครับผม
C U
Cubbies yes
Cubbies ใช่ครับ
B B I E
I E S อ่
S
ใช่
า
มันมาจากคำว่า cub ที่แปลว่าลูกเสือครับ คือพวกเราเป็นเสือ แล้วพวกเราเปรียบแฟนคลับของเราเป็นลูกเสือ แต่ว่าด้วยความที่เขามีหลายคน
เป็นกองทัพลูกเสือ
เดี๋ยวกลัวเขาน้อยใจอะไรเงี้ย แล้วก็เลยเติม B ตอนแรก ตอนแรกเติม B Y ไปก่อนครับ แต่ว่า
ตอนแรกเป็นคับบี้
มีหลายคนก็เลยโอเคเปลี่ยน Y เป็น I E S
ใช่คับบี้
มีหลายคน Cubbies ใช
อ่าเป็นแบบกองทัพลูกเสือเป็นแก๊งลูกเสือ
่ กองทัพลูกเสือ
คือมันฟังดูน่ากลัวนะพอพูดว่ากองทัพแล้วพูดต่อท้าย
ใช่
ลูกเสือ
ลูกเสือ
<laughs> เป็นแบบ
Cubbies
หน้าเกรงขาม
ภาพภาพลูกเสือเดินมาพร้อมกันหนึ่งร้อยตัวอย่างเงี้ย
เออ
เดินยังไงนะขอขอท่าเดินนะ
ทำไมเดินเงี้ย
ประมาณนี้ประมาณนี้
เดี๋ยวนี้นินจาเบางานแล้วเนาะมีคนเล่นแทนแล้ว
ผมเริ่มสบายแล้วเห็นปะ
โดดเด่นวันนี้โดดเด่น
โดดเด่น
อ๋อ feedback แรกเลยนะครับ ก็คือแฟนคลับเขียนชื่อผิดกันเยอะมากเลยครับ
เรียกผิดกันละนาวเลยจ้า
ตำรวจธาดาลงครับ
นะครับตำรวจลงนะครับผมว่าเขียนชื่อกันผิดก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เราจะต้องประกาศอีกหนึ่งครั้งว่า
ตำรวจธาดาลง
C U B B I E S อ่าเขียนได้ถูกต้องกันนะครับ
B I E S
Cubbies
ผม Cubbies นะครับ ไม่ใช่
คัปปีส
ไม่ใช่
คัปเปนีส
ไม่ใช่
ครับนิส
คัปนีส
อืม
คับบี้นะครับ
ประมาณนั้น
แล้วก็ไม่ใช่กะปิด้วย
ไม่ใช่ห้ากะปิ
จริงๆมันมีเถียงมาก่อนที่มันจะ
คือต้องเท้าความก่อนว่าจริงๆ ชื่อเนี้ยเราคิดกันนานมาก แบบว่านานมากๆ เราคิดไปล้ำลึกถึงขั้นที่ว่าแบบ เราเอา alphabet แต่ละตัว มานั่งแบบหาความหมายสมมุตินะครับแบบ C C มันแปลว่าอะไรได้บ้าง
มานั่งหาความหมายแต่ละตัวด้วย
U
คิ้วอะไรเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยคือเราหากันเยอะมาก แล้วเราก็หาความหมายมาเยอะเป็นหนึ่งร้อยชื่อได้มั้งแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเรามาลองเรียกอ่ะเหมือนสมมติแล้วเราจินตนาการภาพ generate ภาพว่าเราอยู่ในที่ที่มีแฟนคลับอยู่แล้วเราตะโกนเรียก
ใช่
ชื่อเขาเออว่ายังไงครับตึ๊ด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 ชื่อมันยังไม่
ใช่ ใช่
ไม่ใช่อ่ะมันยังไม่เข้าปากมันยังไม่ใช่จนสุดท้าย
ใช่
เราก็เลย back to basic
ใช่
กลับมาอะไรที่มันดู
น่ารัก
ง่ายๆ น่ารักน่ารักไหมครับ ลูกเสือ เฮ้ยทำยังไงให้มันน่ารักขึ้นคับบี้คับบี้เอ้ยมีหลายคนคับบี้
คับบี้
คาบีส
ใช
โอเค
่
อ่ะไม่งั้นสอนสอน ลองลองลองเรียกลองเรียก อธิบายอ่ะอธิบายวิธีการ
พี่พี่ตดากับพี่ไทยอธิบายวิธีการเรียกชื่อกับออกเสียงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวการออกเสียงจะให้พี่พินัท
ฮะ อ่า
เป็นคน
โอเค
เรียก
อ่าเน้นอีกทีนะครับ C U B B I E S Cubbies baby
อ้าว
ครับบี้ครับบี
โห แล้วของผมอะ
Cubbies Cubby
ไป
คาบีส
ขอโทษครับ
แล้วก็